ไปอีกหนึ่งท่านที่ออกมาพูดถึงสถานการณ์ของเพื่อไทย เป็นคุณเสกสกลอัฏฐาวงศ์หรือว่าคุณแรมโบ้อีสานนะคะ อดีตผู้ช่วยนายกรัฐมนตรี พูดถึงในกรณีที่คุณณัฐวุฒิวงษ์เนียมค่ะ นักกฎหมายมหาชนที่ยื่นคำร้องให้กับพรรคเพื่อไทยในการร้องต่อคุณอนุทินชาญวีรกูลนายกรัฐมนตรี กับคุณเท้งณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิหัวหน้าพรรคประชาชนกรณี MOA ที่พรรคประชาชนกับพรรคเพื่อไทยเขาทำร่วมกันนะคะ
อ๋อ ค่ะ
โดยคุณเสกสกลบอกว่าผมก็ไม่แน่ใจนะว่าพรรคเพื่อไทยเนี่ยใช้คุณณัฐวุฒิเองหรือว่าคุณณัฐวุฒิเนี่ยมาอาสาทำเรื่องนี้ให้กับพรรคเพื่อไทย แต่ถ้าหากว่าพรรคเพื่อไทยใช้งานคนคนนี้เนี่ยผมเองรู้สึกแปลกใจมากเลย เพราะว่าจริงๆในพรรคเพื่อไทยมือกฎหมายและเป็นมืออาวุโสทั้งนั้นเนี่ยเยอะนะคะ มีหลายท่าน แต่กลับเลือกใช้คุณณัฐวุฒิที่เป็นนักกฎหมาย เป็นคนนอกพรรคอย่างเงี้ยค่ะ
อื
คุณเศรษฐกลบอก
ม
ก็ใช้คำว่าน่าละอายใจยิ่งนัก ทีมกฎหมายพรรคเพื่อไทยต้องเอาปี๊บคลุมหัว เดินกลางถนนอย่างแน่นอน
นอกจากนี้นะคะยังบอกด้วยคุณผู้ชมค่ะบอกว่าก่อนหน้านี้ถ้าเกิดว่าจำกันได้เคยเห็นใช่ไหมว่าตัวของนายณัฐวุฒิเนี่ยออกมาแสดงความเห็นกรณีที่เพื่อไทยแต่งตั้งนายณัฐวุฒิใสเกื้อเป็นผู้ช่วยหาเสียงนะคะบอกว่าตอนนั้นคือทำไม่ได้นะจนทำให้ผู้ใหญ่ในพรรคเนี่ยออกมาตอบโต้นายณัฐวุฒินะคะณตอนนั้นนะ
ค่ะ
คุณแรมโบ้ก็เลยบอกว่าเนี่ยแล้วพอเป็นแบบนี้ก็เลยไม่รู้นะคะว่าไปรักกันตอนไหนไปถูกปากชอบพอกันตอนไหน
ตอนนู้นยังโต้อยู่เลย ตอนนี้กลับมาช่วยงาน
นี่แหละค่ะพอพรรคเพื่อไทยตั้งรัฐบาลร่วมกับพรรคประชาชนไม่สำเร็จทั้งที่โปรโมชั่นลดแลกแจกแถมล่อใจพรรคประชาชนทุก
ค่ะ
option แล้วแต่เขาก็ไม่สนใจนี่แหละค่ะพออกหักก็จะมาเล่นงานพรรคภูมิใจไทยแล้วก็พรรคประชาชนแทนคุณแรมโบ้บอกว่าเนี่ยทำแบบนี้เหมือนคนขี้แพ้ชวนตีไม่ยอมรับกติกาที่เกิดขึ้นซึ่งตัวเองในฐานะเป็นคนที่เคยอยู่ตั้งแต่ยุคไทยรักไทย
อดีตคนเคยรักกัน
ถูกต้องบอกว่าไม่เคยเห็นยุคไหนที่พรรคเพื่อไทยตกต่ำสุดๆขนาดนี้
ค่ะ
ดูจากผลสำรวจของโพลเนี่ยนะคะจะต่ำไปเรื่อยๆเลือกตั้งครั้งหน้าคาดว่าสสคงกระโดดออกจากข้อกันเกือบหมดน่าเสียใจเสียดายที่สุดตัวเองนะคะคิดว่าจากที่เป็นพรรคการเมืองที่เคยรุ่งเรืองยิ่งใหญ่มีโอกาสกลายเป็นพรรคต่ำสิบได้มั่นใจ
ในการเลือกตั้งครั้งหน้านี้บอกมั่นใจเลยไม่เชื่อดูได้เลยดูคำทำนายของคนชื่อแรมโบ้ดูนะครับทิ้งท้ายเอาไว้อย่างหนักแน่น
มั่นใจแบบนี้เลย ต่ำ10เลยนะ
เอาจริงๆก็หลายคนนักวิชาการหรือแม้แต่แบบคอการเมืองก็คาดเดาเอาไว้แบบนั้นก็ขึ้นอยู่